เผยคำพูดหลวงปู่แสง กล่าวล่วงหน้ากับศิษย์ ก่อนทีมหมอปลาบุกวัด ลูกศิษย์สายตรงเผยคำพูดหลวงปู่แสง เพียงหนึ่งวันก่อนโดนทีมหมอปลาและพรรคพวกบุกเข้าตรวจสอบจนกลายเป็นข่าวดัง จากกรณีที่หมอปลามือปราบสัมภเวสี พร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนายโสธร และสื่อมวลชนเข้าตรวจสอบหลวงปู่แสง หรือหลวงปู่แสงญาณวโร พระเกจิชื่อดังอายุ เก้าสิบแปด พรรษา ที่กำลังป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ อาศัยอยู่ในที่พักสงฆ์พื้นที่บ้านดงสว่างตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร โดยกล่าวหาหลวงปู่แสงมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมต้องจับสึก อ้างว่ามีคลิปช่วงเกิดเหตุเป็นหลักฐานเห็นหลวงปู่แสงพร้อมลูกศิษย์ชายสามคน นั่งประกบ เมื่อญาติโยมผู้หญิงเข้ามากราบไหว้จะถูกเรียกเข้าไปใกล้ๆก่อนจะพยายามลวนลามผู้เสียหาย ทั้งลูบศีรษะโอบกอด และพยายามดึงเข้ามาหอมแก้ม ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชธีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพุทธฉาย รองเจ้าคณะภาคสอง โพสต์ข้อความบนเพจเฟซบุ๊ก เป็นไปตามที่คาดการไว้ ก่อนเกิดเหตุ องค์หลวงปู่แสงได้บอกกับลูกศิษย์ว่า มือเอื้อนสิผ้าเบื้องผีเปรตมันสิมาเต็มวัด ผีเปรตมันมาเต็มวัดจริงๆ ต่อมาผู้ใช้เฟซบุ๊กไก่อารีรัตน์ระบุว่า ตนเป็นหลานสายตรงของหลวงปู่แสงญาณวโร ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า จากพฤติกรรมกิริยาวาจา การแสดงออกที่ก้าวร้าวไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งต่อพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และพระพุทธศาสนา ผลกรรมที่พวกคุณทั้งหลายได้ทำไว้ กรรมได้เริ่มทำงานอย่างรวดเร็ว การทำงานของพวกคุณไร้จรรยาบรรณเป็นอย่างยิ่ง เรื่องของสงฆ์ท่านมีวิธีขั้นตอนสอบกันเอง ไม่จำเป็นต้องให้ศาลเตี้ยอย่างพวกคุณมาตัดสินแบบนี้ พระสายปฏิบัติท่านรู้ภูมิจิตภูมิธรรม สอบจิตกันได้ ทุกอย่างอยู่ที่ใจอยู่ที่เจตนา การยกไปวัดบุกไลฟ์สดใช้คำพูดจาบจ้วง ยืนชี้หน้าด่าพระ พูดจาหยาบคาย หวังเอายอดไลค์เอากระแส นรกเรียบร้อยแล้วครับท่าน หลวงปู่แสงท่านเป็นพระสายปฏิบัติมีอาการอาพาธมานานแล้ว ทรงตัวยังไม่ค่อยจะไหว หลงหลงลืมลืมจากอัลไซเมอร์ เรื่องของจิตเรื่องของขันธ์มันคนละเรื่องกัน ก่อนทำอะไรทำการบ้านกันดีๆ อย่ามุทะลุก้าวร้าวแบบนี้อีก ฝากให้คิด ก่อนปลาและทีมงานจะบุกเข้าบุกรุกหนึ่งวัน หลวงปู่บอกว่าคอยดูนะ พรุ่งนี้จะมีพวกผีเปรตมาเยอะแยะเลย จากมือปราบสัมภเวสี จะกลายเป็นสัมภเวสีให้คนอื่นปราบแล้ว ปลาเอ๋ย สำหรับคนที่ยังไม่รู้ที่ไปที่มานะครับ ผมจะย้อนเหตุการณ์วันแรกนะครับ ที่หมอปลาบุกจับเกจิดัง อ้างจับของลับ รักษาโรค ไม่แผ่วเลยนะครับสำหรับวงการศาสนาและหมอปลา ล่าสุดลงพื้นที่อีก คราวนี้ไปที่วัดป่าดงสว่างธรรม จังหวัดยโสธร หลังได้รับร้องเรียนว่า มีพระเกจิดัง อายุเกือบหนึ่งร้อยปี มีพฤติกรรมลวนลามผู้หญิง จับหน้าอก จับของสงวน อ้างว่ารักษาโรค พระเกจิดังนะครับ คือพระสูงวัยที่ผู้หญิงเข้าไปกราบไหว้ ชื่อว่าหลวงปู่แสงยานวโร เป็นพระวัดป่าดงสว่างธรรม จังหวัดยโสธร ส่วนพระรูปข้างๆ เป็นพระเลขาที่คอยดูแล และผู้ชายสองคนคือลูกศิษย์ จะเห็นว่าเมื่อมีผู้หญิงเข้าไปหา หลวงปู่แสงจะให้มาใกล้ๆ เมื่อก้มกราบไหว้ แล้วจะถูกลูบผม ลูบหน้า และให้ขยับตัวเข้ามาใกล้ๆ โอบกอด เสยคาง จากนั้นก้มลงไปจูบ กอด เอามือจับหน้าอก ตามรายงานบอกว่า นี่เป็นแค่หนึ่งในผู้เสียหายที่ถ่ายคลิปไว้ และนำเรื่องมาร้องเรียนกับหมอปลา ส่วนผู้เสียหายอีกคนนะครับ นามสมมุติว่านางสาวเอ ให้ข้อมูลว่า เธอเดินทางไปที่วัดแห่งนี้ พอพ่อกับแม่ศรัทธามาก โดยไปครั้งแรก ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นเมษายนที่ผ่านมาไปอีกครั้ง เมื่อไปถึงเห็นผู้หญิงวัยกลางคนเดินออกมาจากกุฏิหลวงปู่ ในสภาพที่มีสีหน้าไม่ดีมากๆ จากนั้น นางสาวเอทำบุญที่วัด สองพัน บาท ก่อนที่หลวงปู่จะเรียกแม่ของนางสาวเอเข้าไปกราบ ตอนที่แม่ก้มกราบ หลวงปู่เอามือมารองและจับมือแม่ของเธอ และพยายามจะล้วงเข้าไปที่ของลับ นางสาวเอบอกว่าเธอตกใจมาก จังหวะเดียวกันถึงคิวนางสาวเอเข้าไปกราบ เมื่อเข้าไปถึงถูกกระชากตัวเข้าไปกอดต่อหน้าพ่อแม่ และพระสงฆ์อีกสองรูปที่อยู่ตรงนั้น เมื่อพระสงฆ์รูปใกล้ๆเห็นว่าเธอตกใจก็พูดว่า ไม่เป็นไรโยม พระท่านเมตตา นางสาวเอบอกว่า จังหวะที่โดนกอด รู้สึกว่ามือของหลวงปู่เอื้อมมาสัมผัสที่หน้าอกของเธออย่างตั้งใจ เธอพยายามปัดป้อง แต่ไม่กล้าทำอะไรเยอะ หลังเกิดเหตุการณ์ก็เลยถอยออกมาทันที ข้อมูลเหล่านี้นำมาสู่วันนี้ หมอปลาพร้อมด้วยกันจอมพลัง และทีมงานบุกวัดป่าดงสว่างธรรมที่จังหวัดยโสธร เจอกับหลวงปู่แสงและพระเลขา ซึ่งจังหวะที่เข้าพบ หลวงปู่แสงนั่งอยู่ที่ที่ประจำ จุดเดียวกันกับในคลิปที่ถูกถ่ายเอาไว้ ใกล้ๆมีป้ายติดว่าห้ามถ่ายรูปหลวงปู่ ตามข้อมูลพบว่าหลวงปู่แสงอายุ เก้าสิบแปด ปีแล้ว เป็นพระสายปฏิบัติ เคยศึกษาหลักธรรมมาจากพระเกจิดังหลายคน หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และสมัยเป็นพระหนุ่ม เคยธุดงค์ไปทั่วประเทศ รวมถึงลาวและเมียนมา ตอนแรกเมื่อหมอปลาเข้าไปคุยกับหลวงปู่แสง โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนาในพื้นที่ไปด้วย พระเลขาบอกว่า คุยไม่ได้ เพราะเป็นเวลานอนของหลวงปู่ ขณะที่หมอปลาไม่สนใจ ถามตรงๆเลยว่า หลวงปู่มีพฤติกรรมอย่างที่ถูกร้องเรียนหรือไม่ ตอนแรกหลวงปู่และพระเลขายืนยันว่า ไม่จริง ไม่เคยทำ จนกระทั่งมีการเปิดคลิปให้ดู จึงยอมรับ แต่อ้างว่าเป็นการรักษาโรค โดยบอกว่าการจับหน้าอกเป็นการรักษามะเร็งเต้านม การจับของสงวน เป็นการรักษามะเร็งมดลูก ส่วนการกอดเป็นการแสดงความเมตตาเอ็นดู แต่หากไปดูที่หน้ากุฏิทางเข้า พบว่ามีการกำหนดระเบียบเข้าเยี่ยมไว้ บอกว่าห้ามถ่ายรูปหลวงปู่ สตรีห้ามเข้าใกล้หลวงปู่ ถ้าจะเข้าเยี่ยมต้องมีบุรุษอยู่ด้วย และทุกคนต้องเว้นระยะห่างจากหลวงปู่ ต้องแต่งกายสุภาพ และต้องเคารพครูบาอาจารย์ เรื่องราวตอนแรกก็เป็นมาแบบนี้แหละครับ พอตอนหลังๆมา โซเชียลเริ่มเสียงแตก เริ่มหันมาเข้าข้างหลวงปู่ และสุดท้าย หมอปลาและทีมงานก็ต้องมาขอขมาหลวงปู่ และล่าสุดตอนนี้ทนายดังก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป รอชมบทสรุปเรื่องนี้ต่อไปครับ